สวัสดีครับ กลับมาพบกับ catch five ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอป Youtube บน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ ใครถ้าเกิดใช้งาน Chrome นะครับ Google Chrome เนี่ย อาจจะเริ่มสังเกตแล้ว เอ๊ะ สัญลักษณ์ตรงตัวเข้ามาในที่ของตัวเว็บไซต์เนี่ย มันจะมีรูปเป็นตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีลูกศรลงนะครับ มันไว้ทำอะไร นั่นก็คือเราสามารถไปกดติดตั้งแอปพลิเคชัน Youtube ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้ง และถ้าเกิดใครติดตั้งแล้วไม่อยากใช้งานก็ลบยังไง มาดูขั้นตอนทั้งหมดกันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งแอป Youtube นะครับบน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเข้ามาที่ Chrome นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Youtube นะครับ ปกติที่เราเข้ามาเนี่ยนะฮะ แล้วจะเห็นว่าสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับที่พี่ก๊อฟบอกว่าเป็นรูปคอมพิวเตอร์แล้วก็ลูกศรลงนะครับเนี่ยเราเอาเมาส์ไปคลิกเนี่ยจะติดตั้ง Youtube นะครับ กดได้เลยครับ ติดตั้งนะครับ เนี่ยฮะติดตั้งแอปไหมอ่าติดตั้งนะครับ เราก็จะได้แอป Youtube มาแล้วครับ เนี่ยแค่นี้เอง เราได้แอปเลยนะครับ แอปตัวนี้ดียังไงนะครับ สมมติว่าพี่ก๊อฟปิดแล้วกันอ่าปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีแอปตัวนี้ปรากฏอยู่หน้านะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ เราก็เข้าเหมือนเข้าแอป Youtube ได้เลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้พี่ว่าดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเดิมเนี่ยเราต้องเข้า Chrome นะครับ พิมพ์เว็บไซต์ต่างๆ อันนี้ก็คือเหมือนปักหมุดได้เลย ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เมื่อเราใช้งานแล้ว เอ้ย เราชอบก็โอเคไป ถ้าเกิดเราไม่ชอบแล้วพี่ก๊อฟ ผมไม่อยากได้แล้วทำยังไงนะครับ วิธีการก็ง่ายเหมือนเดิมครับ ก็กดไปที่จุดสามจุดครับ กดถอนการติดตั้งครับ เนี่ยฮะ ปุ๊บ นะครับ นำออก จริงๆมันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ Chrome แหละฮะ แล้วก็พอเรากดตรงนี้ปุ๊บนะครับ สักพักเรา refresh ครับ แอปตัวนี้ก็จะหายไปแล้ว เพียงเท่านี้เองนะครับ ใครที่ใช้งานในส่วนของตัว Youtube อย่างพี่ก๊อฟใช้งานเป็นประจำเนี่ย พี่ก๊อฟก็กดติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เราเข้าหน้า Youtube ได้สะดวกมากขึ้นนะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ชอบใช้งานในส่วนของการดู Youtube ครับ และนี่ก็คือขั้นตอนนะครับในการติดตั้งแอปพลิเคชัน Youtube นะครับที่ใช้งานบน Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ง่ายๆเลยครับ ใครที่ชอบใช้งานในส่วนของ Youtube นะครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์พี่ด้วยนะครับ และต้องขอบคุณกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ไอ ที ครับ